เอามาจอดอยู่ข้างสโมสร กองทัพบกนะ
อืม
แพ้เขาเหรอ โอ้ อย่างนั้นแหละ ปล้นโดนปล้น
เราพยายามปล่อย มาแค่นี้พอแล้ว
เอาอะไรแล้วร้อนนรก กี้ตัดล่างเลยจัดเดี๋ยวพ่อ
เจมส์ตีไปไหนครับไก่
เก็บ ไอ้ดำหาตัวอยู่อะ
หัวแล้วก็โดนล็อกกินเลยหมายตีก็ไม่ถูกสัก หางานไม่ค่าย
เฮ้ยพี่คนนั้นอยู่เว้ยเดี๋ยวเรียกพี่คนนั้นนั่นแหละ ใช่ป่ะ
โดนเขาลอกเลย
เฮ้ เฮ้ หางานนะ เขาแดกแม่งเก็บ
เขาแดกแม่งเก็บนะ
เรื่องนั้นน่ะแดกเขาไปส่ง
ครับ เล่นอะไรอีกผมกินวันนี้ผมกินผมไม่มาเล่นผมกิน
เขาจะกินตังค์ดิ
ไม่เอาเราไม่ทำเนี่ยผมมากินเบียร์พี่ต้องกิน ไม่เป็นไรอย่ามาทำอะไรผมเนี่ยผมจะกินเบียร์ผมจะกินวันนี้ผมมากินเบียร์แต่ไม่ได้กินไข่เอ๊ะ
มันก่อน
กินมันกินเมื่อกินสกิดฝันแล้วไม่กินเบียร์ดีกว่าเมากว่ากันเยอะ ใช่ไหม ไม่เอาเราจะผมจะกิน
พี่ดิ
เดี๋ยวพี่เขาไม่ทำร้ายผม
เราไม่ทำอะไรกัน
ไม่เหมือนวันนั้นเลยพี่ไม่เหมือนวันนั้นเลย
โอ้โห
กูกลัวทะเลแก้วเลย
แน่โอ้โหมันวันนั้น เอ้ยพี่เบิร์ดผมขอโทษนะผมรู้ว่าพี่เป็นน้อง
น้องผมน้องพี่
อันนี้ผมรู้
โอ้เยอะ
ปัญญาเหรอ
ป่าไล่ด้วยนะน่ะ
เอาขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยว
ครับขอโทษขอโทษครับ
พี่แดนอยู่คุยเล่นใช่ไหม
ขอโทษครับ
ครับคุยเล่นได้พี่ไม่ได้
อู้อย่าไปเรียกผมพี่ดิผมน่าจะโอนของ
ครับผมไม่ซีเรียส ก็เราแหมกีฬามัน
ไม่ก็คืออันนั้น ไม่ใช่แต่วันนั้นผมเหมาจัดจริงๆวันนั้นผมเหมาจัดที่ว่าทะเลแก้วนะไม่จะเท้าความก่อน ที่ว่าไอ้ตัวเอี้ยง นั่นแหละ ผมก็ซับวันนั้นนะ ผมซับมันผมบอกว่ามึงเป็นไงแพ้ผมส่งทีม ไม่เอาเดี๋ยวผมบอกว่าผมลงเองใช่ไหม นี่แหละ
อยากเล่นพี่อยากเล่น
ก็คืออยากเล่นก็แค่นั้นแหละเราไม่อะไรนะเล่นไปเล่นไปมันก็สนุกไอ้เฮียปาร์ตี้อะไรวะนั่นแหละแค่นั้นแหละนั่นแหละวันนั้นแหละ ผมก็ซับจริงๆวันนั้นผมก็ซับ กินอะไรกินเบียร์อยู่ผม
พี่เชื่อผมดีมันตีไม่ถูก
โอ้ย
มันนั่งหงอยไปแล้วน่ะ
ผมจะกินเบียร์
พี่กินมันเชื่อนี่เอาตังค์
ฮะ ไม่คืออย่างนี้ เรากินเบียร์เราซื้อเบียร์เราได้หลายคนถ้าเราเล่นก็คือไม่เขาก็เรา
เอาตังค์มันน่ะมาซื้อเบียร์หลายคน
มันก็เหนื่อยไงแต่ถ้าเราซื้อจบแล้วก็ต้องมาเล่นเราก็ได้กินแล้วเราไม่ต้องเสียเวลากินไง เราเสียเวลากิน เราเสียเวลากินใช่ไหมพี่
ยังไงก็ได้ตังค์
อันนั้นตีไม่ถูก ถ้าตีไม่ถูกทิ้งเลย เสียหาได้หมด
ใช่นะ
เมาแต่ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่านะ แต่วันนั้นน่ะเมา
อยู่ข้างๆ นะ มึงอย่าทำ
เอาแล้วไปไหน
หมดแล้ว ป๋าอะไรนะที่ขับรถตกน้ำตอนเนี้ย ที่ไปเล่นที่ท่าตะเคียนจำได้ไหม พอแพ้ปุ๊บเอาลูกขว้างลงแม่น้ำน่านนะ
ดีนะดีดี โอ้โห เล่น
เมาแล้วแพ้ไง
แม็กมาลงแม่น้ำน่านนู่น ไอ้พี่อะไรนะ พี่แม็กขว้างเข้าป่าช้าเลย
ไปกันหมดแล้วเนี่ย
จาน จาน น้ำตาล
เข้ามา เข้ามา
โอ้ย กินมาลูกตัวนี้กินเบียร์
เกมแบบนี้ 10 ขาแล้วเนี่ย 9-2 นำไป 9-2 ต้องรีบสองแต้ม
หลังอะไรวะ
หลังตีผมกลับบ้านไปแล้ว
หลังไหน
เขาข้าก็เล่นอยู่แล้ว
ตีตกได้แต้มไปแล้วเนี่ย
นิดเดียว
ได้หนึ่งแต้ม